ไปมาพอให้ตั้งหน้าศึกษาด้วย ความตรงใจความมุ่งมั่นต่อความดี ความไม่ดีเนี่ยมันเต็มอยู่ในหัวใจ แทบจะแบกจะหามไปไม่ไหวด้วยกันทุกคน อันนี้ไม่มีใครจน ความไม่ดีนี่ เป็นรากเป็นฐาน เป็นมูลสดมูลแห้งเต็มอยู่ภายในใจ ไม่มีใครบกพร่องสิ่งที่บกพร่องก็คือ น้ำมันสะอาดที่จะเข้าไปชะล้าง สิ่งสกปรกรกรุงรังซึ่งทำให้หนัก ขึ้นตลอดเวลานี้ให้ค่อยจืดจางหายไป เพื่อจะได้ เบาบางขึ้นภายในจิต และคล่องตัวต่อความดีทั้งหลายในการที่จะ คิดจะพูดจะทำเวลานี้การจะคิดจะพูดจะทำในทางที่ดีส่วนใดๆก็ตาม มันหนักยิ่งกว่าภูเขาทั้งพูดทั้งลูกไม่อยากคิดไม่อยากพูดไม่อยากทำก็เพราะสิ่งเหล่านี้กดถ่วงไว้ ไม่มีใครที่จะเฉลียวฉลาดรู้เหตุรู้ผลรู้หนัก รู้เบารู้โทษรู้คุณ อย่าง ถูกต้องแม่นยำยิ่งกว่าพระพุทธเจ้า เราได้กล่าวท่านถึงท่านว่าพุทธังธัมมังสรณังคัจฉามิ จึงขอให้ถึงสิ่งทั้งนี้ทั้งหลายเหล่านี้ด้วยความจริงใจ ด้วยกันทุกองค์ เราจะเป็นที่เบาใจเราเองด้วย สมาคม เกี่ยวข้องกับผู้ใด พระเณรฆราวาสหญิงชายก็ให้พลอยเขาได้ ให้เขาได้พลอย ด้วยความ เย็นใจเย็นตา ซาบซึ้งจิตใจในทางดีกับเราด้วย สมเขาว่าเรานี้เป็นพระเป็นเพศที่ไว้ใจและชุ่มเย็น แก่หูตาจิตใจของชาวโลก นี้เป็นหลักสำคัญ ตัวเราเองก็หาบก็หามตั้งแต่มูลสดมูลแห้ง ไปที่ไหนก็สาดกระจาย ไปให้คนอื่นเห็นคลุ้งไปตามๆกัน ดังที่เขาตำหนิ พระเณรศาสนาทุกวันนี้อาศัยความเคลื่อนไหวของพระเณรที่ออกมาจากความไม่ดีของตนนั่นแหละ ทำให้โลกเป็นหนักอกหนักใจ มาจนกระทั่งทุกวันนี้ ถ้าได้พยายาม ชำระสิ่งที่กล่าวนี้ ด้วยความเต็มอกเต็มใจจงใจ หนักแน่นมั่นคง มุ่งมั่น อยู่โดยสม่ำเสมอแล้ว ความตำหนิติเตียนเหล่านี้มันก็เป็นโลกธรรม แม้จะตำหนิติเตียนโดยทางที่ถูก ตามความจริงของเขาก็ตาม แต่ก็จะกลับกลายหายไปได้ด้วยอำนาจแห่งความดีของเรา ผู้ตั้งใจปฏิบัติดีชะล้างออก หลักใหญ่อยู่ตรงนี้ให้ว่ากันจำเอาไว้ ดังนั้นผมเองที่จะคอยแนะนำสั่งสอนหมู่เพื่อน อยู่ตลอดเวลา ตามกาลตามเวลาไม่ค่อยเคลื่อนคลาดเหมือนอย่างแต่ก่อนนั้นมันเป็นไปไม่ได้แล้ว ธาตุขันธ์ก็ไม่อำนวยสุขภาพทางด้านจิต หัวใจก็ เป็นไปอยู่ดังที่ทราบๆกันนี้ ดังนั้นการแนะนำสั่งสอนที่จะให้เต็มเม็ดเต็มหน่วยตามเวลาเวลา จึงเป็นไปได้ยาก เพียงแต่ประคองตัวเองอยู่ตรงนั้นก็ลำบาก บางคืนนอนไม่หลับ เพราะโรคอันนี้แหละ ตาองมาก็ให้ดูให้ดี ตาให้เป็นนักศึกษา วิชาออกได้เกิดได้ทั้งทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ แล้วอวิชชาก็เกิดได้เพิ่มได้ จากอายตนะเดียวกันนี้ นั่นเราไม่มาศึกษาเพื่อสิ่งกลาง ข้างหลังนี้แต่เราศึกษาเพื่อ สิ่งที่กล่าวเบื้องต้นนี้ จึงให้เป็นผู้หนักแน่นด้วยกัน มองทุกสิ่งทุกอย่างให้มองในแง่ความเป็นธรรม เพื่อหวังธรรม ความไม่ดีไม่ดีนั้นมันมีอยู่แล้วทั้งเราทั้งท่าน มีเต็มไปหมดมองดูที่ไหนมันก็เต็มแต่สิ่งเหล่านี้จึงไม่ควรนำสิ่งเหล่านี้เข้ามาเพิ่มเติมกัน หรือทับถมสิ่งที่มีอยู่แล้วภายในตน ที่เรียกว่านิสัยมองกันในแง่ผิด ก็คือเป็นผู้หาสั่งสมความผิดในตัวเองนั่นแหละแทนที่จะ ถูกตามการตำหนิผู้อื่นว่าไม่ดี กลับเป็นผิดสำหรับตัวเป็นผู้สแสวงหาความไม่ดีในเองในตัวเองตามนิสัยของจิตจิตที่มีกิเลส ต้องเป็นอย่างนั้นเสมอไป ถือเป็นภัย ในความคิดประเภทนี้ การมองในแง่ประแง่เหล่านี้เป็นความผิดทั้งนั้น ท่านมองในแง่เป็นธรรมตามาศึกษาหูมาศึกษาได้ประโยชน์เรื่อยๆไป ธรรมของพระพุทธเจ้านั้นไม่มีสงสัยแล้ว เหมือนกับวางตลาดให้โลกได้เห็นเอาใครอยากได้ชนิดไหน สินค้าประเภทต่างๆนับแต่แต่ราคาหนึ่งสตางค์ขึ้นไปจนมาทางถึงทางถึงนับไม่ถ้วนแห่งเงินล้านล้าน ที่จะมา เป็นการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันให้สมราคาราคากันสินค้าไม่มี ที่จะ ต่ำกว่าราคาหรือไม่สมคุณค่าราคาที่ผู้มาต้องการหรือซื้อขายนั้น ศาสนาสมบัติก็คือธรรม ของจะเกิดขึ้นจากการสาะแสวงหา การปฏิบัติดีปฏิบัติชอบของผู้สนใจตามขั้นภูมิแห่งความสนใจไม่สงสัย มัชฌิมาปฏิปทานี้ คือ ศาสนธรรมของพระพุทธเจ้าถ้าเทียบเป็นสินค้าก็ วางเกลื่อนโลกอยู่แล้วมาแต่การไหนๆนอกจากโลกจะ มีหูดีตาดีเลือกหูประเภทใดตาประเภทใดเลือกเฟ้นได้ชนิดใด เพราะคำว่าศาสนธรรมนี้ไม่มี อย่างเดียว สิ่งที่สกปรกรกรุงรังยังเคลือบยังแฝงยังปกปิดกำบังศาสนธรรมอันเป็นของมีคุณค่ามากนี้ไว้อย่างมิดชิด อีกด้วย จึงต้องอาศัยปัญญาวิจารณญาณ มันจะได้เห็นของจริงตามของจริงเห็นของชั่วตามความเป็นชั่วของมัน แล้วละแล้วถอนตามหลัก แห่งการละบำเพ็ญตามหลักแห่งการบำเพ็ญโดยถูกต้อง นั่นจะได้ ความดี ของประเสริฐไม่เคยคาดเคยคิดเคยฝันก็จะปรากฏขึ้นที่หัวใจดวงผู้สาะแสวงหานี่แหละ มันเท่าไหร่ฉายก็ฉายไปโก้ๆนั้นมันไม่ได้เห็นน่ะ